ยนตกรรมที่ถูกสร้างมาให้ลุย สู้ได้กับ G-Class ยนตกรรมที่เป็นสุดยอดนวัตกรรมออฟโรดในทุกๆด้าน และนี่คือเรื่องราวของ Suzuki Jimny
สวัสดีค่ะ เซลล์แพรซูซูกิ พี วาย นะคะ เดี๋ยวแพรจะพามาชม Suzuki Jimny กันนะคะ รถที่หลาย ๆ ท่านใฝ่ฝันนะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์มาก ๆ เลยแพรขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
โอ้ ยขอบคุณมากๆคุณแพรขอบคุณทุกคนเลย
แสดงความยินดีด้วยกับแบบลูกค้าแบบน่ารักมากรอคอยกันมาถึงหนึ่งปีเต็มพอดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่พอดีเลยเมื่อวานเห็นแล้วยี่สิบสองมีนา
ที่สองแล้วลูกค้าเอาใบจองไว้ไหนนะคะลูกค้าบอกว่า
ไว้บนหิ้งพระ
โอ้ยพระ คือเราก็สายมูกันเวอร์เหมือนกัน <laughs> เป็นรถที่ใครๆไปเชื่อว่า หลาย ๆ ท่านเห็นสิ่งแรกทุกคนต้องพูดว่ามันน่ารักนะคะนอกแล้วก็เป็นที่ หมายตา กับหลาย ๆ ท่านมาดูความสวยงามกันว่าทำไมหลาย ๆ ท่านถึงชอบแล้วก็อยากได้ Suzuki Jimny ไปครอบครองกันนะด้วยความสวยของเขาที่ น่ารักดูลุยนะคะแล้วก็เพิ่มความคล่องตัวนะคันนี้ยิ่งแต่งยิ่งสวยไม่แต่งก็สวยขนาดนี้แล้วนะคะ นี่เลย นี่ดูค่ะดูของเราของเดิมๆนะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยคันนี้สามารถแต่งได้หลายๆแนวบางคนเป็นสายแคมป์นะคะจะ ก็จะแต่งแบบว่าติดแหลกนะคะเปลี่ยนล้อใหม่เนาะให้แบบว่าดูลุยขึ้น หรือว่าใครรู้สึกว่าขับในเมืองอ่ะขนของหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ล้อนี้ก็ได้เพราะว่าวิ่งได้ทุกเส้นทางแน่นอนสวยเอาง่ายๆใครๆก็ต้องมองนี่ดีกว่าสำหรับคันนี้เนาะ นี่นะคะสวยงามมากๆอันนี้เป็นแบบเดิมๆนะเผื่อใครรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเจ้า Suzuki Jimny เนี่ย มันฮอตนักนะทำไมมันถึงแบบเป็นที่หมายตานะคะนี่เลย เขาก็จะมียางอะไหล่มาให้ตรงนี้นะคะ นี่คันนี้เลยสวยงามมากๆให้ดูรอบคันนะคะเป็นรถที่แบบคล่องตัวมากๆลุยนะคะคล่องตัวทุกเส้นทางจริงๆคันนี้พูดเลยว่าโอ้โห ยิ่งแต่งยิ่งสวย นี่ สวยงามมากๆเลย มาดูรอบคันกัน นี่ หวานหวานจะเรียบๆเดิมๆแบบนี้แต่ใครที่รู้สึกว่าแต่รถเนี้ยมันต้องแต่งถ้าไม่แต่งมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดอะไรมันดูจืดเกินไปนะสำหรับสายที่ชอบการแต่งหรือว่ารู้สึกว่ารถเดิมๆขับไม่ได้นะคะนี่เลย บางคนบอกว่าขับรถไม่แต่งเดินดีกว่าอ่ะมาดูเอาสิพูดขนาดนี้นะคะนี่เลยสำหรับสายแคมป์สายลุยที่แพรบอกไปนะ นี่นะคะนั่นคือคันเดียวกันกับคันเมื่อกี้นะคะรุ่นเดียวกันแต่คันนี้แต่งจัดเต็มมากๆลูกค้าดูเลยดู นี่ด้วยเป็นล้อนะคะเป็นล้อใหม่นะเป็นแบบว่า ลุยๆกันไปเลยนะคะแบบว่าวิบงวิบากนะคะสู้สุดนะทางยังไงนะ Jimny เราเอาอยู่นะบอกเลยนี่นะ เอาไว้เป็นพ็อปถ่ายรูปก็โอ้โหสวยเท่เก๋ไม่เหมือนใครนี่นะคะแล้วก็ rack นะที่ขนของบรรจุของเนาะใส่แคมป์เนาะ พื้นที่ในการเก็บของกลางตรงกลางเต็นท์ต่างๆนะคะก็สามารถไว้บน rack หลังคาได้โอ้โหดูสิ อืมเขาเปลี่ยนตัวฝากระโปรงใหม่ด้วยนะคะนี่นะคะติดเป็นเหมือนลาย Kevlar เข้าไปนะด้านหน้าก็เปลี่ยนกระจังด้านหน้าใหม่เช่นกัน นี่โอ้โห เหมือนว่าแปลงโฉมใหม่หมดเลยนะคะแปลงโฉมใหม่หมดเลยนี่แค่บอกแล้วนะต้องแต่งยิ่งแต่งยิ่งสวยนะ นี่ โอ้ดูล้อสก่อน สวยมากนะคะ ตัวเอ่อตัวล้อแม็กตัวแม็กเขาเองหรือตัวยางนะทุกอย่างมันดูแบบเฮ้ย คือมัน มันเป็นสายลุยอะสายแคมป์ที่แท้จริงนะคะนี่แล้วก็จะมีบนบันไดเนาะบางคนรู้สึกว่าใช่ไหมที่บันไดนะคะ อ่านี่นะคะก็เป็นบันไดเหยียบตรงนี้นะคะแบบว่า เผื่อไปเอาของก็ได้นะคะหรือว่าแบบว่าเหยียบก่อนขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะความสวยงามนะและความเท่นะคะ ที่แบบว่าหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเจ้านี่มันยังไงมันโดดเด่นยังไงทำไมถึงต้องแบบ รอทำไมถึงทุกคนต้องอยากได้เป็นครอบครองนี่แหละค่ะความแบบสวยของเขานะเป็นหนึ่ง item ที่แบบว่า โอ้ติดสปอยเลอร์ด้วยสิโอ้ เป็นไงเออสวยมาก แต่งแทบจำไม่ได้เลยนะคะนี่นะนี่นะในเผื่อแนวทางการแต่งนะเผื่อว่าแบบว่าลูกค้าของแพรวเป็นผู้โชคดีเนาะ ได้แบบ มีสิทธิ์ในการซื้อเพราะว่าอันเนี้ยต้องแจ้งก่อนนะคะเป็นการจับฉลากเนาะลูกค้าแต่สามารถลงชื่อได้นะไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องเอ่อเรื่องมูเรื่องอะไรเดี๋ยวเซลล์แพรวจัดให้เต็มมากๆนะเดี๋ยวแพรจะมูขอพรมาให้ลูกค้าของแพรทุกทุกท่านนะคะเป็นผู้โชคดีนะคะเหมือนครั้งที่แล้วนะคะยอดจองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนนะคะเขาเอาแค่ห้าสิบคันใช่แพรไม่อยากจะโม้นะลูกค้าคือ แพรว ได้มาสามคันนะคะนี่เป็นไงเป็นผู้แบบฝ่าฟันนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย คนนะคะลูกค้าแพรวเขาแค่ห้าสิบคนแล้วลูกค้าแพรวก็ได้สามคันนะได้ค่ะสามคันด้วยกันนี่สำหรับ Suzuki Jimny นะสวยขนาดนี้แล้วนะเป็นรถที่ ตอบโจทย์เนาะไม่ว่าจะเป็นเพศทุกเพศทุกวัยทุกเพศเลยก็ว่าได้นะคะผู้หญิงผู้ชายขับได้เออวัยกลางคนหรืออะไรขับได้หมดนะวัยลุงวัยรุ่นนะคะบอกเลยว่าขับไปไหนนะมีแต่คนเหลียวอย่างนี้ดีกว่านะคะใครที่สนใจนะเงื่อนไขการจองนะคะครั้งนี้นะเก้าสิบเก้าท่านนะคะเป็นผู้โชคดีเก้าสิบเก้าท่านเป็นการจับฉลากเช่นเดิมนะใครที่สนใจก็ ส่งบัตรประชาชนให้แพรวนะคะแล้วก็ให้เบอร์โทรติดต่อเนาะแพรทำใบจองให้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายการจองนะสำหรับ Suzuki Jimny นะคะแล้วก็ทำการประกาศวันที่ประกาศผลเนี่ย ถ้าแพรวอ้ากรี๊ดแล้วเนี่ยคือลูกค้าเป็นผู้โชคดีนะคะแพรวกรี๊ดปุ๊บเฮ้ยลูกค้าผู้โชคดีแล้วนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยเราจะมีขั้นตอนต่อ step ต่อไปคือให้ลูกค้าโอนเงินจองนะคะเข้าบัญชีบริษัทนะคะห้าหมื่นบาทนะคะลูกค้าค่ะห้าหมื่นบาทเป็นเงินจองนะคะสำหรับรุ่น Suzuki Jimny นะคะใช้เวลาระยะการจัดส่งภายในหนึ่งปีนะคะอู้หนึ่งปีแป๊บเดียวลูกค้าจริงๆของลูกค้าแพรก็เพิ่งรับไปเขาก็แบบ happy มากๆคือสมคุ้มค่ากับการที่ลูกค้ารอคอยแน่นอนล่าสุดไม่อยากจะพูดเลยนะไม่อยากจะเมาส์นะลูกค้าแพรล่าสุดนะ รับรถมา คือแต่งเลยนะรับรถใช่ไหมให้ติดให้แพรติดตั้งอุปกรณ์พื้นฐานให้ พวกเอาเราทุกอย่างที่ลูกค้าเลือกเป็นเกรดพรีเมียมหมดไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มตัวเบาะหนัง ตัวกล้องบันทึกหน้ารถลูกค้าเลือกเกรดที่ที่สุดนะคะให้กับตัวน้อง Suzuki Jimny แล้วก็วันที่รับรถเนี่ยลูกค้าบอกว่าเออจะเอาไปแต่งต่อคุณแพรอะไรเงี้ยให้รถสไลด์มารับที่โชว์รูมเพื่อลูกค้าดีลในการแต่งจะเต็มเพิ่มไปอีกแพรเดี๋ยวเราจะคอยติดตามกันนะคะว่าแต่งเป็นแบบไหนเผื่อลูกค้าเป็นผู้โชคดีก็อยากแต่งตามนั้นก็ได้เนาะใครที่สนใจก็สามารถทักมาหาเซลล์แพรได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หกนะเมมเบอร์ขึ้นได้เลยหรือว่าอยาก รู้อะไรเพิ่มเติมก็ทักมาพูดคุยกันนะคะอย่าลืมนะลูกค้าใครมีครอบครัวมีกี่คนนะเกณฑ์มาให้หมดเลยนะ ได้หมดนะคะจะเป็นแบบลูกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะได้หมดทุกคนในครอบครัวนะเดี๋ยวเรามาร่วมแบบว่า อะไรนะร่วมแบบลุ้นกันนะเดี๋ยวแพรก็จะมูทางแพรก็จะทำการแบบว่ามูให้ดีที่สุดแล้วก็จะขอให้ดีที่สุดนะคะ ลูกค้าเชื่อใจแพรได้ใครที่สนใจก็ลืมทักอย่าลืมทักมานะคะ นี่นะคะก็ซื้อหมากพลูนะคะ แล้วก็ ยาสูบนี่นะคะ เราก็เอาพวงมาลัยเนาะ ไปไหว้นะนี่นะเท่าไหร่คะ
จ้าห้าสิบบาทจ้า
เนี่ยจ้ะ
กี่คนดีจ้า
เอาพวงหนึ่งจ้ะ
จ้า
แล้วก็เอาเป็นเอ่อหมากพลู
จ้าทั้งหมดเจ็ดสิบบาทจ้า
จ้ะ อืม บันดาล ให้ลูกค้าที่จอง Suzuki Jimny กับ หนู ได้เป็นผู้มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดี ในการจับฉลากนี้ด้วยนะคะสาธุ นี่ค่ะ นะคะ สาธุขอให้ลูกค้าหนูได้นะคะ ขอให้ท่านตาท่านยาย ช่วยหยิบจับชื่อรายชื่อลูกค้าหนูนะให้กับคณะกรรมการที่เป็นคนจับรางวัลนะ ขอให้ลูกค้าหนูนะคะมีสิทธิ์นะคะในการซื้อ Suzuki Jimny นะสาธุ เฮงเฮงปังปัง ลูกค้าเห็นปุ๊บถูกชะถูกถูกชะโลกถูกชะตาซื้อจอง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 ซื้อง่ายขายคล่อง ขอให้ลูกค้าทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะแพล ที่อยากได้ Suzuki Jimny นะคะ ต้องซื้อกับแพลเลยนาทีนี้นะคะบอกเลยว่า แพลเนี่ยจะช่วยลูกค้า ในการเขียนใบจองให้นะคะแล้วก็จะช่วยในการอ่ามูให้ด้วยนะดังนั้นใครที่ซื้อกับเซลล์แพลนะรับประกันนะคะลูกค้าจะได้แต้มต่อคนอื่นนะคะ ซื้อคนอื่นนะคะ ซื้อแล้วจดนะ แพลวนะคะ ขอสารตายายให้แล้วนะใครที่สนใจนะ ทักมาหาแพลวได้เลยนะคะ ซื้อกันเยอะๆนะลูกค้าแพลเชื่อว่าลูกค้าแพลวต้องเป็นผู้โชคดีหนึ่งในนั้นแน่นอน